สวัสดีค่ะ วันนี้เอาภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ ยามเช้าของประเทศนอร์เวย์-11 องศาเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ
ชีวิตยามเช้าค่ะเพื่อนๆ ชีวิตยามเช้าของเมืองหนาวค่ะ นอร์เวย์ค่ะ ทั้งเป็ดทั้งนกค่ะ ออกมาหากินแต่เช้า บางตัวก็นั่งรอตกปลาค่ะ อยู่ตรงมุมก็จะรอตกปลา ก็จะนั่งนิ่งๆค่ะ เห็นแม่เพ็ญมาใกล้มาเลย มองหน้ามองหลังค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ มองหน้ามองหลัง <laughs> ก็ระวังตัวขึ้นนะคะ มีไอ้น้ำอยู่เหนือน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นจัดเลยค่ะ แล้วน้ำนี่มันจะอุ่น มันก็เลยเป็นไอค่ะ ฟ้าสีสวยมากเลยค่ะ ชีวิตคนหรือชีวิตสัตว์ตื่นมาก็ หาอยากหากิน ก็มีคนถามมา ว่า เป็ด แล้วก็ห่าน พวกนกนะคะมาอยู่ในน้ำตลอด มันไม่หนาวเหรออะไรเงี้ย แม่เพิ่นก็ตอบไม่ถูกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีบ้านเหมือนคนเนาะ ถ้ามันมีบ้านของคนมันเหมือนคนมันก็คงจะอยู่ในบ้านนะคะ นี่แม่เพ็ญก็ ยืนพูดลิ้นจะแข็งแล้วค่ะเพื่อนๆพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันหนาวมาก-11ค่ะตอนนี้ ฟ้าสวยมากแล้วก็ บรรยากาศสดชื่นดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะเดินไปทางนี้ค่ะ ออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ บรรยากาศสวยไหมคะเพื่อนๆ เดินค่ะเดินไปเดินเล่นกับแม่เพ็ญค่ะ น้ำก็เป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เสียงอะไรเนาะ ยังกับยิงปืนเลยอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมแม่เพ็ญด้วยค่ะ หากชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณ ทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ